เสียงเป่าแคนของแกนนำชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูนะคะมันไม่ได้แค่สะท้อนเรื่องของการสืบทอดวัฒนธรรมอย่างเดียวได้แต่ว่ากำลังบ่งบอกได้ถึงความเข้มแข็งของชุมชนที่กำลังที่จะถูกฟื้นขึ้นมา สำนักสร้างสรรค์โอกาสได้สร้างเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ชุมชนเองเนี่ยสามารถลุกขึ้นมาคิดวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ว่าอะไรที่เป็นสาเหตุหลักในการทำให้เขาสูญเสียอัตลักษณ์วัฒนธรรมต่างๆทำให้เขาลุกขึ้นมาจัดตั้งกลไกในการขับเคลื่อนงานลุกขึ้นมาหาแกนนำในการขับเคลื่อนงานด้วยตัวเอง
คือวัฒนธรรมเนี่ยถ้าชนเผ่าเราเองไม่ทำเนี่ยใครจะมาทำให้เรา เรื่องดนตรีและการละเล่นเราไม่คงไว้เนี่ยมันจะหายต้องสืบทอดด้วย ทีนี้เราสนใจเราก็เขียนโครงการแล้วไปขอทางสสส.เขาก็สนับสนุนมาเนาะ
咪哆咪来嗦咪嗦啦，来哆咪来嗦咪嗦啦。哦，这家。
ก็นับจากหนึ่งเนาะก็คือว่ามาจากผู้รู้หนึ่งคน กลายเป็น10กว่าคนเนาะมาเรียนรู้13หมู่บ้านเนี่ยเกือบได้เรียนรู้ทุกๆคนละ
咪嗦哆咪嗦来哆嗦啦。
โครงการมันจบไปแล้วแต่ว่าคณะทำงานก็คุยกันอยู่ว่าอันไหนที่เราสานต่อได้เราก็ต้องทำต่อ จนกว่าเราจะ สำเร็จ
ได้รับข่าวจากผู้นำว่าทำกิจกรรมต่อเรื่อยๆ โดยการระดมทุนจากภายในของตัวเองนะคะ ตัวที่2ก็คือสามารถไปผลักดันเป็น แผนงานหนึ่งของหน่วยงานท้องถิ่น ซึ่งมาเห็นถึงความยั่งยืนต่อไปเรื่อยๆนะคะ
เชิงแรกเองเราก็รู้สึกกังวลเหมือนกันนะคะว่าประเด็นงานที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องของสุขภาวะอย่างไร งานที่ประเด็นชนเผ่าพื้นเมืองที่เราขับเคลื่อนเนี่ยเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยจิตใจเรื่องของความสัมพันธ์คนในชุมชนกับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติเรามองว่าเป็นการเชื่อมโยงขององค์รวมทั้งหมดของชุมชนและมองเห็นว่าถ้าคนอยู่ได้วัฒนธรรมอยู่ได้สิ่งแวดล้อมอยู่ได้ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เป็นเรื่องของสุขภาวะองค์รวมของเราที่สามารถอยู่ได้ด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยวิถีของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยเราจึงมีความสัมพันธ์กันหลายภาคส่วนในเรื่องของคนโครงสร้างของชุมชนเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นองค์รวมที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เราก็อยากที่จะเป็นกลุ่มที่ลุกขึ้นมาร่วมแก้ไขปัญหาแบ่งเบาภารกิจของหน่วยงานรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สสส.สำนัก 6 เข้ามาสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาศักยภาพถือว่าเป็นการสร้างโอกาสให้เราลุกขึ้นมาช่วยแบ่งเบาภาระของหน่วยงานรัฐได้ด้วยนะคะ